สวัสดีครับพบกับผมนายตูน ตูนอีกแล้วครับ อ๋อมันอาจจะเสียงเบาไปหน่อยนะครับเพราะผม อยู่คนเดียว พี่อยู่ข้างนอกครับ นี่ก็เป็นคลิปลองทดลองกรีดไพ่จากเพชรเมจิก ครับ มือไปวางปุ๊บ เว้ย ไพ่พลาสติกไม่ใช่ไบซิเคิลนะครับ ก็ เอาใหม่ครับ ก็ดีนะ จะเอาไพ่อะไรก็ได้ขอแนะนำว่าเป็น ไพ่ไบซิเคิลหรือไพ่กระดาษนี่เป็นไพ่พลาสติกครับไม่ดีไม่สวยเลย เดี๋ยวครับคุณขอเก็บให้ไปนะครับ นี่ เพชรเมจิกบอกว่าให้พลิก ปุ๊บ เออพลิกเอาไว้กินใช่ไหมเออไม่ใช่ครับ นี่ครับ ตอนสุดท้ายจะมีเซอร์ไพรส์ครับ โอ้ย ใช่แล้ว โอ้ผิด นี่เปิดเสียงดังจ้ะใครเอาสติ๊กเกอร์มาปิดเดี๋ยวอ๋อน้อง หนึ่งสองสามตืด เอาไว้ แซบเมื่อกี้เผือเลย เอาเพลงมา
Minha amiga Fran, desce com o dedinho na boca.
โอ เค หยุดเพลงได้แล้วครับ นี่ครับ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์จะมา เซอร์ไพรส์ นี่เซอร์ไพรส์ นี่เป็นเซอร์ไพรส์ครับ